สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคนมื้อนี้เปิดภาพในเฮือนเราได้ สบายดียามเช้าๆพี่น้องเอ้ย
จู
ถูไว้ไว้หัน บางอย่างแม่บ่เปิดกล้องประตูถู
เฮ้ จะไปใส่กินเดี๋ยวนี้
กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย เมนูอาหารเช้ามีหยังไหนเฮามื้อนี้ ปิ้งนกพี่น้อง ปิ้งนกกระทา
กินมาเดี๋ยวนี้มันต้องไปทางไหน
30,000 กีบ สองโตเนี่ยนะ
ปีหนึ่งนะ
แมน
สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี
ตำหมักถั่ว
เบิ้งอย่าดึง
อันจะเป็นของลูกชายปิ้งชิ้นแห้ง
อย่าดึงสายมาเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวเช้าหรือข้าวสวย ข้าวเช้าหั่นแหละเนาะ
เออปิ้งนกจะกินกับมัน
ทู
อันนี้แล้วบ่
ทูแม่บังหำ ทู เอิ้นบ้าลุงกินข้าวดู ว่าอย่างอื่นนะว่าได้หลายความเลยพี่น้องเอ้ยแต่พ่อกับแม่เนี่ยบ่เอิ้นเลย เวลาสอนนั่นเวลาเขาเอิ้นมาเอิ้นหยังก็เอิ้นนำ บอกให้ทุก็ทุกันอยากกันอารมณ์ดี
เอ้า
<laughs> แต่พ่อกับแม่นี่บ่ว่า หรือว่าบ่เป็นก็ยังบ่ฮู้ แต่ว่าเว้าหลายๆคำเลย เวลาเห็นคนมาเพิ่นก็สิบ๊ายบายเห็นบอกเขามาฉีดยาให้ก็
โอเค
เขาเมื่อละกายบ๊ายบายน้ำหลังเขา
อืม อืม เอาเนี่ยแกมาถั่ว
มากินนี่กินอยู่ขี้ไผ่มัน คาดยกไปไกลแบบสัตว์ <laughs> กินกระหม่องเลย ถ้ามีโต๊ะ
กินในกระปลาไว้กระหม่อง
คันมีโต๊ะนั่งกินนี่ก็คือสิคักนี่โต๊ะ คิดอยากได้อยู่ หักยังแพงเลยแท้ เท่าไรก็
4-5 ล้าน
4-5 ล้านในใช่จะมาเป็น7 ล้านตีตัวนั้น ตัวที่ว่าขอยอยากได้สี่หน่วยนั่นได้ ว่าเป็น7ติ
4 ล้านมั้ง
4 ล้านบ่
อ้ำ
หักงามเลยตัวนั้นคนมัก
อืม
พอดีมานั่งกินเขา สี่หน่วย มันนุ่ม นี่มาวางไหนพอดีเลยนี่
อืม อืม
บางห้ามลุงบอกเลขก่อน ถือเลขก่อนถือกันสามตัวตรงก่อน
เอ้า
บ่ถือสามตัวตรงก็ถือสักหกตัวในพันกี่ก็โอ้ย หลายๆไม่ได้เป็นแสนหัว200,000
อืม
ไปเลยพี่น้อง
6 โตพันกี่ โอ้
1,000 200,000แม่นบอก
อยู่6 โตพันกี่มันก็ได้หลายตัว
แต่นั่นแหละเขาว่า200,000บอก200,000 บาท
400 ล้าน
400 ล้านมันเท่าไหร่
แสนหนึ่งกับ70 ล้าน400 ล้าน3 7 21 7 3 7 21 300,000กับ21 ล้านเฮ้ย300,000กับ210 ล้าน400 ล้านกันเนี่ย โอ้
พอซื้อไว้อยู่เลย
ประมาณ600,000พุ่นแหละ
เผื่อที่มีดวง
500,000ปลายหรือ 600,000 บาทพุ่น
เนาะ ใบหนึ่งแค่ก่อนซื้อเนาะ10 กว่าพันบอก สุดหนึ่ง ด้วยเสียงดวง
เขาเอิ้นเลขอิหยังเลขสุ่ม แอะแอะแอะเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เป็นเลขสุ่มเลขเสี่ยง
นั่นบอก นั่นเรียกลูกโต
เลขของโตแล้วเอิ้นเลขสุ่ม
ฮะ เขาก็ตื่น
สบายดีป่าลุง
เป็นอยู่บ่
มาลงมันเบิ่งหน้าเอื้อย เบิ่งเบิ่งบ่จะเอาข่าวให้ อื่นเลยจ้ะเนี่ย <coughs> กินเอง
มันก็บอกใครหนูก็ทานก่อนแล้วก่อน
หยิบกินเอง
มันกินบอก
กินจะคำแบบนี้
กินนะ มากินนมมันดิ รถ10 กว่าคันหรือ20 คันอะไร หมุนเบิด วันนึกจะว่าจะจนหัวโน่ผู้หญิง
ยังไม่ได้แก้เคล็ด
แค่จะปิ่งเลย
เพราะว่า เขามักหวานโพด
อันใจเวียงจันทน์ ใครก็ซื้อเป็นโตได้เป็นโตนะ ที่เขาขายอย่างมันปิ่งอย่างนั้นนะความแพง ตามในสวรรค์นะ เอาซื้ออย่างก่อนไปยังบ่ เฮ้ยจังหวะ โอ้ย
หรือเพิ่นลื่น
ลูกบอกใส่เขานะ
เขาในปากมันไหนเด้อ
มันเบิดแล้ว
นั่นบ่
หนักมันกินของกิน
ลื่นเพิ่นลื่นถึงมากอกจังน้อยครับ
ผ่านมาขึ้นกันเลยครับ
กินบ่มากอก จิตใจเอ้า ฮะใส่เข้า
อันนี้เห็นบ่น้ำละ
อ้ำ อ้ำ อ้ำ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  แม่ป้อน
ก็แล้วเห็นแต่ถั่ว
เนาะ มาแล้วฟอร์มมันเด็ก
เอาละเอามา อ่ะ
เอากินไข่นก
เนี่ยมันกินดีดอกนะ
เขามากหวานเขามากแบบธรรมชาติใส่แป้งนัวใส่เกลือหน่อยหนึ่ง อันนี้แบบเขามากไว้แล้ว
มาค่ะ
หืม
พวกที่ขายน่ะ
อืม พวกนี้แทบไม่ได้มากเลยมีแต่มาใส่น้ำมัน แล้วย่างซื่อ
ไอ้เหรอ
กินบ่ตามมาถั่ว
อยู่ไทยทางแพงเหมือนบอก บ่ทำไม แม่โตละ50ที่เคยเขาปีกมันมุนมุนมุน โตละ50 บาท
นกอันเดียวเจ๊
หนูอันเดียวกัน แม่นี่มันได้อยู่บ่ได้โตละ50โตไหนเนาะ
ไทยเขาเอิ้นนกหยัง
นกกระทาคือกันเหรอวะ แม่นบ่เคยหลงกันจ้ะ ขายน้ำงานนะ
คอมเมนต์บอกหน่อยเด้อพี่น้อง FC
นี่นะ
บอกอะไรลูก
หลอกไป
หน้าป่าลุงพังบอกคักปฏิเขาใจแต่แนวอื่นนะ อีอีไปเถอะ
แปลว่าอย่างของเรา นั่นเด้ขายเลยเด้ฮะ
ยังวะ
มันบอกกินกิโลไข่มันหนก อำลาพระจ่าพี่น้องเอ้ย ลูกสาวนะกินข้าวบ่หลายดอกกินน้อยหนึ่ง ข้าวยามมื้อเช้านะ เถื่อ เอาบางทีมันก็บ่กินซ้ำสิมากินข้าวเที่ยง กับข้าวแลง ยามมื้อเช้านี่บ่ค่อยกินข้าว เป็นแนวนั้น หาตอนเที่ยงนะสิกินหลาย ข้าวเช้านี่บ่อยาก ไปแล้วพี่น้องสบายดี
ขยันอ้วน
<laughs> ผู้สาวกำลังลดหุ่นเนาะ